เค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  แน่ ฮัชชาใส่เอวหน่อยสิดำรูดี้ ใส่เอวเนี่ยดำดูดี้ ทีนี้มึงเอาไอ้สีทองขึ้นมาเปรียบเทียบเขาพี่ก็ได้ถ่ายรูปคู่กันสีทองกับสีดำ ดูฟรีฮะ ความบันเทิงยังอยู่ เดี๋ยวมันจะเงียบเหงาหน้าซอยนี้ ลูกพี่เราตั้งผิดซอยซะแล้ว จริงๆมันต้องซอยโน้นคนเยอะ มาเจอซอยเวงหวางซะแล้ว
लड़कों के दिलों में तू आग लगा दे।
อาชีพจะกัจะกุจะฆ่าชิเค อาจจะกุจะกัจะกัจะฆ่าชิเคนี่เคกิเคเค
जब देखे हमें झूठ
เพลงส้นตีนอะไรไม่รู้ร้องดีก็ร้องไม่ได้ อันนั้นมึงระวังนะเห็นไหมไอ้ดำนี่เอาเรื่องนะเนี่ยไงวะเนี่ยอ่ะรอไอ้ทอย มึงระวัง เอาละให้มันใส่เอวก็หน่อยสิ ฮัชชา ลองล่อลองล่อ แหมอีนี่ล่องูอย่างก็ล่องัวกระทิงเลยมึง กูจะบ้าตายไหนเอาน้ำไปกินหน่อยสิ เอาน้ำให้งูกินหน่อยสิ ดูการให้น้ำงู ห้ามลอกเลียนแบบเป็นเด็ดขาด เป็นแค่สายพันธุ์เฉพาะตัว มึงอย่ามาหากูสิ กูติดเครื่องไฟแล้วกูลุกไม่ทัน โอ้โห น่ามึงให้น้ำงูนะ แหมมึงให้อย่างก็หมาเยี่ยวเสาไฟฟ้าเลยจบกูจะบ้าตายประเทศไทยและงูกูจะอิ่มไหมเนี่ยจริงๆดูมึงทำ มึงนี่ช่างทำกับงูกูได้กูจะบ้าตายจริงๆเริ่มขึ้นแล้ว มงคลแจ็คเลเดอร์ภูมิใจเสนอ ให้สู่โลกดาวอังคารเอาละ ทีนี้เอางูหัวเต่าทะเลไปให้อาดูบ้างคนที่มาที่หลังยังไม่ได้ดู เดี๋ยวจะให้ดูพี่น้องนะจงอางสู้กับงูเห่า รอบนี้จัดให้เป็นรอบสุดท้ายจัดเต็มเลย เอาละนี่ไงนี่ไงระวังระวัง ฮัชชา โอ้โหน่าดูเลยอีปาดเปียว เอาอีปาดเปียวลงบ้านก่อนได้มือมึงโอ้ย เห็นไหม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  ไหนใครบอกไม่มีพิษไม่มีเขี้ยว ขอเบอร์ดี้กระป๋องเดียวเดี๋ยวเปิดเขี้ยวให้ดู เดี๋ยวดูการรีดพิษงูเลยดีกว่าจก เอาวันนี้ลงบ้านก่อนทีละตัวเอาอุปกรณ์มาเดี๋ยวรีดพิษงูให้ดูทีละตัวเลยเขาได้หายสงสัย ดูซิว่าพิษงูเป็นสีอะไรพี่น้องเดินหน้ามาติดเชือกครับดูใกล้ๆ ไวๆ เอางูหัวเต่าทะเลมังกรไปอาดูซิที่ได้มาจากเกาะภูเก็ต ถ้าแบบนี้ซื้อเป็นโลโลละ 14,000 งูบางตัวซื้อเป็นโลงูบางตัวซื้อเป็นตัวอ้าวดูไว้ฮะ เดี๋ยวก็นะพี่เอาทีละตัวนะเพราะมันมีหลายตัว แหมช้าเหลือเกิน รูเบลเลอร์บาร่าอีหอกเอาไม่เข้ากูจะบ้าตาย พี่น้องพาลูกพาหลานเดินหน้ามาติดเชือกมาดูงูหัวเต่าทะเลครับเดี๋ยวรอบนี้จะให้ดูพญาลายเสือ เออเอาละไวๆเอาไปลากให้ผู้ชมดูหน่อยสิเขาจะได้เห็นตัวจริงๆเอาละเอาละมึงฟังกูอีจุก มึงดึงลังถอยหลังลงมาก่อนอย่าละคืบอย่าละคืบที่ไม่เกี่ยวว่ามึงลากได้ไม่สะดุดไงเออเขาได้ดูใกล้ๆกัน ผู้ชมเดินหน้ามาครับเดินหน้ามาติดเชือกพี่เดี๋ยวจะลากให้ดูทีเดียวเออเอาละเอาละอ่ะเคยเห็นงูแบบนี้ไหมหัวเป็นเต่าทะเลหางเป็นหนูว่ายน้ำเหมือนปลาแต่กบดานเหมือนจระเข้ ถ้าใครเจอเอามาขายนะอย่างนี้ซื้อเป็นโลโลละ14,000ถ้าเป็นจงอางซื้อเป็นศอกให้ศอกละ500อ่ะเดินหน้ามาดูพี่จะได้เห็นไว้นะครับ พูดแล้วมีให้ดูนะถ้าใครไม่ดูใหญ่พูดแล้วไม่มีนะมันเสียความรู้สึกคนที่เอามาให้ดูเพราะเดินทางมาไกลเพราะหลายคนมึงลากช้าๆดิ โอ้ยอีเวนอีลากไส้มึงลากก็10 ล้อเมายาบ้าอะไรอีหอกเขายังมาไม่ถึงเชือกเลยอีหอกหักเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะผู้ชมเดินหน้ามาพี่เดินหน้ามาเดินหน้ามาพี่เดินหน้ามาดูใกล้ๆมาอ่ะ